รถขุด Komatsu พี ซี สิบ เจ็ด อี คันนี้เป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ทั้งคัน ไม่เคยใช้งานในไทย และมาพร้อมใบอินวอยซ์ครบถ้วน สภาพโดยรวมยังดีมากพร้อมใช้งานทันที รุ่นนี้เป็นหนึ่งในรถยอดนิยมไซส์กลางของโกมัตสุเพราะเป็นขนาดที่กำลังลงตัวมาก สามารถทำงานได้หลากหลาย ทั้งงานทั่วไป งานในพื้นที่แคบ งานวางท่อ หรือแม้แต่งานในไซต์ก่อสร้างขนาดเล็กถึงกลาง ตัวรถใช้เครื่องยนต์ดีเซล สาม สูบ ที่ให้กำลังดีและทนทานตามสไตล์โกมัตสุขึ้นชื่อในเรื่องความอึด การทำงานนิ่ง และประหยัดพลังงาน ระบบไฮดรอลิกเป็นแบบปั๊มเฟือง ดูแลง่ายทนทาน และเหมาะกับการใช้งานต่อเนื่อง control น้ำมันด้านหน้าทำให้การควบคุมรถมีความแม่นยำสูง โดยเฉพาะเวลาขุดชิดกำแพง หรือทำงานในมุมที่ต้องการความละเอียด ช่วงล่างเป็นแทร็กยางที่ให้ความนิ่มเวลาวิ่ง และเหมาะอย่างมากสำหรับงานบนพื้นคอนกรีต งานภายในอาคาร หรือพื้นที่ที่ไม่ต้องการให้เกิดรอยแทร็กยาง ยังช่วยให้เคลื่อนที่ได้คล่องตัวขึ้น และมาพร้อมใบดันดินใช้งานได้จริงสำหรับปรับเกลี่ยหน้าดิน เก็บงานให้เรียบร้อยหลังจบงานแต่ละไซต์ รถคันนี้ผ่านการใช้งานประมาณ สามพันเจ็ดร้อย กว่าชั่วโมง ซึ่งถือว่าใช้งานไม่มากสำหรับรถนำเข้าญี่ปุ่น ระบบเครื่องและระบบไฮดรอลิกยังทำงานเต็มกำลัง เราได้ปรับสภาพทั้งคันอย่างละเอียด ทำสีใหม่รอบคันพ่นกันสนิม ตรวจเช็คระบบไฟส่องสว่างให้พร้อมใช้งาน และเปลี่ยนเบาะใหม่ เพื่อให้พร้อมสำหรับงานจริงตั้งแต่วันแรกที่รับรถ ด้วยน้ำหนักประมาณ สองจุดสี่ ตัน รุ่นนี้ถือว่าอยู่ในกลุ่มที่คล่องตัวสูง แต่ยังให้กำลังขุดดี สามารถทำงานได้ทั้งกลางแจ้งและภายในพื้นที่จำกัด การเคลื่อนย้ายก็ทำได้ง่าย เพราะไม่หนักจนเกินไป เหมาะกับผู้รับเหมางานทั่วไป ผู้ทำงานหลายสาย หรือผู้ที่ต้องการรถขุดอเนกประสงค์ไว้ใช้งานจริงจัง สรุปสเปคสำคัญอีกครั้งครับ Komatsu พี ซี สิบ เจ็ด อี รถขุดนำเข้าญี่ปุ่นแท้ ไม่เคยใช้งานในไทย เครื่องดีเซล สาม สูบ ปั๊มเฟือง control น้ำมันด้านหน้า แทรคยาง ใบดันดิน ใช้งานน้อยเพียง สามพันเจ็ดร้อย กว่าชั่วโมง เก็บงานใหม่พ่นกันสนิม ทำสีใหม่ทั้งคัน พร้อมใช้งานจริงทั้งหมด ในราคาเพียง สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น สำหรับใครที่กำลังมองหารถขุดสภาพดีที่พร้อมใช้งานได้จริง แล้วราคาเข้าถึงง่าย รุ่นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุด ในช่วง สองแสน ปลายถึง สามแสน ต้น สนใจเข้ามาชมตัวจริงได้ที่บริษัท CNPTractor อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ เรามีรถให้เลือกกว่าร้อยคัน และเปิดให้บริการทุกวันครับ